โอเคจ้ะไปแล้ว
สวัสดีลูกเพจทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็คือ ทางฝั่งของแม่พนิดาก็ให้สอบปากคำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังแถลงกันนะคะ รอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวรบกวนเช็คเสียงให้ด้วยนะคะ
มอบให้กับฝ่ายสืบสวนสอบสวนของสภ.เมืองนนทบุรีและตอนนี้นะคะทางคุณแม่นะคุณแม่กับทนายนะคะ
ผมไลฟ์แล้วนะ
กำลังลงมานะคะและเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะลูกเพจทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้แม่คุณแตงโมมาแล้วนะครับกับทนายเดชา
วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาฟังการแถลงข่าวของคุณแม่ และทนายเดชานะคะหลังจากที่ เดินทางมา มอบผลการผ่าพิสูจน์ร่างแตงโมรอบที่2นะคะแล้วก็
เอาเลยครับ
ครับ ตะกี้ก็พาคุณแม่ไป ให้การต่อพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็จะมาแจ้งข่าวดีนะครับว่านะเร็วๆนี้ ช้าสุดไม่เกิน15วันเนี่ยเราก็จะมีข่าวดีนะครับ สิ่งที่สังคมคาดหวังว่าจะเกิดขึ้น คน
ยังไงบอก
ข่าวดีก็คือคนที่อยู่บนเรือ บางคนหรือทุกคนอาจจะถูกดำเนินคดีหมดอันนี้อันแรกนะ สองคนที่อยู่เบื้องหลังหรืออะไร ทั้งหลายนี้ก็มีโอกาสในการที่จะถูกดำเนินคดีทั้งหมด นะครับนะแต่ผมคงจะพูดสั้นๆนะครับ ว่ารับรอง นะครับ
กุนซือเนี่ยคือคนบนเรือไหมคะหรือว่าเป็นบุคคลใหม่ที่ยังไม่เคยเอ่ย
กุนซือก็คือคนที่ไม่ได้อยู่บนเรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นคนอยู่เบื้องหลังที่บอกโซเชียลบอกว่าต้องกระชากหน้ากากมาเนี่ยรับรองไม่นะแน่นอน
เยอะไหมครับกุนซือ
ก็ต้องดูถึงวันนั้นนะแต่ไม่เกิน7หรือ15วันเร็วสุดก็7วัน นะครับ
คนมีสีตามที่มีการกล่าวอ้างก่อนหน้านี้ด้วยไหม
ขออนุญาตไม่ตอบนะ นะครับนะครับ
และบนเรือนี่อาจจะเป็นทุกคนเลย
อาจจะเป็นทุกคนหรือบางคนก็ได้นะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะทุกคนนะฮะอันนี้ก็ ข้อหามันก็ หลายอย่างนะ ทั้งประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายทำลายพยานหลักฐานนะแจ้งความเท็จ เยอะแยะนะข้อหา นะครับ
หมายความว่าที่เท่าที่คุยกับตำรวจเมื่อกี้ตำรวจให้ข้อมูลเกือบครบกับทางคุณแม่แล้วก็ทนายเดชาแล้วถูกไหมฮะ
ครับก็ตำรวจทำงานเต็มที่ผมบอกแล้วว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตำรวจที่เขาไม่พูดเนี่ยเขาต้องสับขาหลอกนะ
ครับ
ก็นะผมเนี่ยถึงต้องคอย รายงานความคืบหน้าให้กับสื่อมวลชนนะจนผมโดนด่าโดนอะไรต่างๆแต่สุดท้ายจะรู้เลยว่า รับรองนะไม่ผิดหวัง
ทนายครับทำไมเรื่องแบบนี้ตำรวจเขาไม่มาพู พูดเองทำไมเขาต้องให้ทนายความทางฝั่งแม่มาพูดมาแจ้งนักข่าวเนี่ย
ก็เพราะว่าตำรวจเนี่ยหนึ่งก็ต้นทุนต่ำพูดอะไรไปก็คนก็จะด่าตำรวจไม่ค่อยเชื่อนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เป็นทนายของผู้เสียหายเลย ก็ถือโอกาสในฐานะที่เราเรียกว่าอะไรมาติดตามความคืบหน้าของคดีเราก็รายงานให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบแต่สุดท้ายนะเดี๋ยวก็อาจจะแถลงทีเดียวนะครับ
ทนายครับเรามองว่ามันนานไปไหมหากนับกับเวลาที่คุณแตงโมเสียชีวิตไปที่2 อาทิตย์กว่า2 เดือนเลยนะฮะ
ครับ
มันนานไปไหม
ผมว่าไม่นานนะเพราะว่าทำงานทุกวันนะและคดีนี้มันไม่เหมือนคดีอื่นๆไม่เหมือนคดีรถขับรถชนคนตาย คดีฆ่าคนตายอะไรพยานหลักฐานมัน ค่อนข้าง ยากลำบากนะเพราะคน โกหกนะโกหกบนเรือนะ
อืม
มันก็ทำให้ เป็นเรื่องที่ยุ่งยากไปหมดแล้วยังมีคนอยู่เบื้องหลังมีผู้กำกับการแสดงมีอะไรต่างๆนะครับ
อืม
เนี่ยมัน
7 ถึง 15 วันนี่จะรวมสรุปสำนวนคดีส่งอัยการด้วยไหมฮะ
ก็คิดว่าเนี่ย น่าเชื่อว่าอาจจะจบเนี่ยไม่น่าจะน่าเกินสงกรานต์นะครับนะ
ไม่น่าเกินสงกรานต์
ครับก็รับรองไม่ผิดหวังเอาแค่นี้ FC ของแตงโมเนี่ยรับรองนะเชื่อเลยไม่ผิดหวัง
และที่ผ่านมาที่ทัวร์มาลงทนายกับแม่ละฮะ จะ
ก็เพราะว่า ยังไม่มีการออกหมายจับใคร
ครับ
ยังไม่มีการแจ้งความเพิ่มก็ทัวร์ก็เลยลงผมกับคุณแม่นะครับ
อืม
นะแต่ถ้าจะลงผมคนเดียวนะอย่าไปลงคุณแม่เลย
ทนายครับเรา
ครับ
ครับ
กลัวไหมว่าตำรวจเขาจะหลอกใช้เราจะ หลอกมือปราบเรามาบอกว่า ให้ทัวร์มาลงเราอะไรอย่างเงี้ย
คือผมได้เห็นพยานหลักฐานแล้วได้คุยแล้วได้ดูรายละเอียดทั้งหมดแล้วนะ ไม่ใช่เรื่องหลอกนะครับเรื่องจริงฮะเรื่องจริง นะครับผมว่าเกียรติศักดิ์ศรีเป็นประกันเลยนะครับ
ครับตอนนี้มันขาดพยานหลักฐานอะไรฮะนิติวิทยาศาสตร์หรือ ที่ถึงได้ต้องรอถึง7 ถึง 15 วันนะฮะ
ตอนนี้นะก็รอประชุ
ครับ
มแล้วก็เอาพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยมาต่อจิ๊กซอว์ให้ครบนะฮะ
ครับ
ครับแค่นั้นเองฮะ
หมายความว่าพยานหลักฐานทั้งนิติวิทยาศาสตร์พยานบุคคลหรือใดๆก็ตามครบถ้วนแล้ว
ครบถ้วนแล้วก็เดี๋ยวต้องประชุม
ครับ
นะครับ
ก็คือรอวิเคราะห์พิจารณาจะเข้าข่ายข้อหาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับครับใช่ครับใช่ครับนะทุกอย่างค่อนข้างครบถ้วนแล้ว
ผลชันสูตรรอบนี้มันมีส่วนเกี่ยวข้องไหมที่ทำให้คดีมันพลิกขึ้นมา
ผลชันสูตรในครั้งที่สองเนี่ยนะที่เราดูแล้วที่ดูแล้วแตกต่างจากครั้งแรกก็เห็นเฉพาะพวกบาดแผลรายย่อยที่ว่า22บาดแผลหรืออะไรเท่านั้นนะ แต่ถ้าอ่านรายงานชันสูตรพลิกศพครั้งที่สองเนี่ยมีสิ่งที่อยากจะฝากไปถึงคุณกติก นะครับรอยสักบนมือซ้ายเนี่ยของแตงโมมือซ้าย มีคำว่าอีสเตอร์
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่คุณยังไม่ได้พูดเนี่ยคุณพูดให้หมด
อืม
นะครับ สักไว้ที่มือซ้ายนะคำว่าอีสเตอร์แสดงว่า รักลูกคุณกติกมากสักไว้ที่ศพเลยนะครับเนี่ยอันเนี้ย นะครับอันนี้ก็ฝากไปคุณกติกว่าอะไรที่ยังไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดเนี่ย นะคุณช่วยให้ความร่วมมือว่าเพราะว่าแตงโมรักคุณมากขนาดลูกเขาเนี่ยสักไว้ที่มือซ้ายนะครับ
จนถึงทุกวันนี้พยาน ทนายเห็นข้อมูลแล้วใช่ไหมว่าคุณกติกยังไม่ได้บอก อะไรที่ยังไม่ครบ
ก็ ยังเชื่อว่า
จ้องหน้าลูกนั่งจ้องหน้าลูกเป็นชั่วโมงอย่างเงี้ย
ตอนนี้ชัดไหมคะ
จ้องอยู่อย่างเงี้ย จ้องไม่รู้จ้องทำจ้องบอกว่า ทำไมต้องทิ้งคุณแม่ไป ทำไมน้องอายุสั้นเหลือเกิน น้องกำลังสวยมากๆเลยกำลังมีงานที่ดี มีทุกอย่างที่พร้อมเนี่ย ทำไมต้องทิ้งคุณแม่ไป อย่า คุณแม่จะร้องไห้
ทนายครับหลังจากนี้คือทิศทางทางคดีระหว่าง7 ถึง 15 วันการเคลื่อนไหวทางคดีของทนายและคุณแม่จะทำยังไงต่อครับหรือว่าต้องรอตำรวจอย่างเดียว
ติดตามคดีทุกวันอยู่แล้ว แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็รายงานให้ทราบทุกวันเพียงแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้มารายงานพี่น้องสื่อมวลชน นะครับเพราะว่ามันเป็นความลับในสำนวน จนกว่าจะมีการแจ้งข้อหาอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบ นะครับ
ได้คุยกับตำรวจไหมว่าวันคดีเนี่ยจะต้องมีการแถลงแบบชี้แจง คลายข้อสงสัย ข้อแบบที่ตำรวจได้บอก
คุยแล้วครับแต่เรื่องอันนี้มันเป็นเรื่องระดับตรนะครับหมายถึงระดับถึงท่านผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติพิจารณาเรื่องการแถลงข่าวเนี่ย คงไม่เกี่ยวกับท่านผู้กำกับที่โรงพักนี้นะครับเป็นเรื่อง นโยบายนะครับแต่ผมก็ได้เรียนท่านไปแล้วว่า มันควรจะออกมาตอบข้อสงสัยนะเพราะถ้าเกิดท่านไม่ตอบเนี่ยทัวร์ก็ลงผมทุกวันนะ ยังไงถ้าไม่เห็นแก่ใครก็เห็นแก่ผมนั่นเองนะฮะ ก็อยากให้มาตอบ ที่สังคมสงสัยอยากให้ตอบ นะครับส่วนท่านจะตอบได้แค่ไหนก็แล้วแต่ดุลพินิจของสำนักงานนโยบาย ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อย่างนี้คือวันนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนทุกหน่วยงานต่างๆที่พยายามที่จะเข้ามา DSI หรืออะไรจะมาตรวจสอบข้อเท็จจริงตรงนี้มองว่าไม่จำเป็นที่จะต้องตรวจสอบ
คือเท่าที่ผมทราบกรมสอบสวนคดีพิเศษเขาส่งคนไปประชุมกับภาคหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เข้าใจกันดีแล้วว่าตำรวจทำงานไปแล้วถึงแค่ไหนมีอะไรที่ต้องทำเพิ่มเติมหรือไม่นะครับนะฮะอันนี้ไม่มีปัญหาเท่าที่ผมทราบได้รับรายงานนะครับ ครับ ก็ถ้าใครมีพยานหลักฐานก็ส่งมาที่ให้ผู้กำกับก็ได้นะหรือส่งมาที่ผมเลยนะครับใครมีหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยเอามาให้เลยนะครับ FC ของแตงโมหรือใครแต่ใคร นะใครมีคลิปมีอะไรติดต่อมาหาผมได้เลยนะ หรือไม่ก็ติดต่อที่ผู้กำกับได้เลยนะครับ อันนั้นผมไม่ทราบนะแต่ว่าถ้ามีหลักฐานเนี่ยเอามาให้ผู้กำกับเลย มาให้ที่นี่เลยนะครับหรือถ้าไม่อยากมาให้ตำรวจก็มาให้ผมผมเอาไปให้ได้นะครับ จบนะโอเค
แม่โอเคไหมคะ
ค่ะก็ ตอนนี้นะคะทางทนายเดชากับคุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะหลังจากที่เสร็จสิ้นนะคะทาง
อ่ะ เนี่ยค่ะคุณแม่ก็
คุณแม่นะคะกับทนายเดชาก็จะเดินทางกลับทันทีค่ะ
กำลังจะเดินทางกลับนะคะ
ตอนนี้นะคะเราจะปล่อยให้คุณแม่นะคะได้กลับนะคะ
เนี่ยค่ะ
ค่ะพี่เพจคะวันนี้นะคะทางด้านทนายเดชานะคะคุณแม่
เนี่ยค่ะทุกคน คุณแม่บอกว่าจะเป็นลมนะคะ นะคะคุณแม่ก็เดินทางกลับเลยนะคะก็คือ นะคะคือวันนี้ค่ะคุณแม่เนี่ยค่ะแม่พนิดาหรือว่าแม่ของพี่แตงโมเนี่ยก็ได้เดินทางมาพร้อมกับทนายเดชานะคะมาที่สภ.นนทบุรีนะคะเพื่อที่จะยื่นผลการชันสูตร พลิกศพรอบ2เนี่ยค่ะให้กับทาง พนักงานสอบสวนนะคะที่สภ.เมืองนนท์นะคะแล้วก็หลังจากที่ได้ยื่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ ทาง ตำรวจเนี่ยค่ะก็มีการสอบปากคำของแม่เนี่ยเพิ่มเติมนะคะ สอบปากคำกับคุณแม่เพิ่มเติมนะคะใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงเลยนะคะหลังจากที่ สอบปากคำเสร็จแล้วเนี่ยทางแม่พนิดานะคะกับทนายเดชาเนี่ยก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงนะคะที่หน้าสภ.เมืองนนทบุรีนะคะ โดยที่ท่านทนายเนี่ยก็แจ้งว่า เร็วสุดเนี่ย ไม่เกิน7 วันนะคะแล้วก็ถ้าช้าสุดก็คือคงไม่เกิน15 วันนะคะ ทางแฟนคลับของพี่แตงโมเองนะคะหรือว่า ทุกๆคนนะคะที่ติดตามเรื่องนี้ ไม่มีผิดหวังนะคะทางทนายเนี่ยแจ้งมาแบบนี้นะคะว่า ให้รอหลังจากเนี้ยค่ะเร็วสุดไม่เกิน7ช้าสุดไม่เกิน15นะคะส่วนตอนนี้นะคะณตอนนี้ยังไม่มีการแจ้ง ข้อหาเพิ่มเติมนะคะกับทุกคนบนเรือนะคะรวมถึง ยังไม่มีการออกหมายจับใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็ทนายเองเนี่ย ยืนยันนะคะว่า ผลการชันสูตรพลิกศพรอบ2เนี่ยค่ะ สิ่งที่แตกต่างไปจากผลชันสูตรในรอบแรกนะคะมีเพียงแค่ รอยขีดข่วนนะคะรอยแผลจากการขีดข่วน22แผลเนี่ยค่ะที่เป็นประเด็นถกเถียงกันอยู่ในตอนนี้แค่นั้นนะคะทุกอย่างเนี่ยค่ะเหมือนกับการชันสูตรพลิกศพรอบแรกเนี่ยหมดเลยนะคะเว้นเพียงแต่รอยขีดข่วน22รอยนี้นะคะ แล้วก็ ทางทนายเองเนี่ยก็ได้บอกว่าตอนนี้ค่ะทาง DSI กับทางตำรวจนะคะก็ได้มีการประชุมกันแล้วในเบื้องต้นนะคะว่าคดีตอนนี้ มีการดำเนินคดีเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะคะก็ได้คุยกันแล้วนะคะส่วนคุณแม่เองเนี่ยก็ บอกกับ ทีมข่าวนะคะก่อนหน้าที่จะขึ้นไปให้ปากคำเพิ่มเติมว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยพอใจนะคะกับผลการชันสูตรพลิกศพรอบ2นะคะ ทางนี้ทนายเองเนี่ยได้เผยว่า ข้อหาที่สามารถแจ้งได้เนี่ยก็มีหลายข้อหาด้วยกันนะคะทั้งนี้ก็เดี๋ยวคงต้องมาดูกันนะคะเพราะว่าขึ้นอยู่กับเจตนาในการกระทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นด้วยนะคะส่วนการแจ้งข้อหาเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งอาจจะแจ้งกับทุกคนบนเรือนะคะที่อยู่บนเรือวันนั้นนะคะ อาจจะนะคะทุกคนเลยนะคะรวมถึงบุคคลภายนอกที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังด้วยนะคะ อันนี้คือคำพูดจากปากของทนายนะคะ และที่สำคัญนะคะวันนี้เนี่ยทนายเดชาได้ฝาก ไปถึง กระติกนะคะว่า บนร่างกายของพี่แตงโมเนี่ยคือทางมือด้านซ้ายเนี่ยค่ะ มีรอยสักนะคะเป็นชื่อของน้องอีสเตอร์นะคะซึ่งเป็นลูกของกระติกนะคะทนายบอกว่าแสดงให้เห็นถึงความรักที่แตงโมเนี่ยมีถึงลูกของกระติกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่กระติกยังพูดไม่หมดนะคะก็อยากจะให้ออกมาพูดแล้วก็ให้พูดในสิ่งที่มันเป็นความจริงทุกอย่างนะคะ ส่วนนี้นะคะทนายก็ พูดมานะคะว่าถ้ากระติกออกมาพูดออกมายอมรับทั้งหมดเนี่ยค่ะก็ถ้ามันเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเนี่ยกระติกก็อาจจะไม่มีความผิดนะคะอันนี้คือคำพูดของทนายนะคะ นะคะก็เบื้องต้นนะคะหลังจากที่มีการยื่น ผลการชันสูตรพลิกศพรอบ2นะคะให้กับพนักงานสอบสวนแล้วก็มีการสอบปากคำคุณแม่เพิ่มเติมไปนะคะก็เนี่ยค่ะก็ทั้งทนายเองแล้วก็คุณแม่ก็ออกมาแถลงสักครู่นะคะอ่ะก็เป็นการแถลงสั้นๆกับข้อความสั้นๆนะคะแต่สิ่งที่ทนายเดชาย้ำเนี่ยก็คือ ให้รอหลังจากนี้นะคะเร็วสุดไม่เกิน7วันแล้วก็ช้าสุดไม่เกิน15วันนะคะ ทุกคนจะได้รับคำตอบในคดีนี้ค่ะที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ทนายเองเนี่ยก็ยืนยันว่า ผลของคดีเนี้ยค่ะท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ทุกคนที่ติดตามจะไม่ผิดหวังกับผลของคดีนี้ค่ะเดี๋ยวยังไงเราก็มารอติดตามกัน ต่อไปนะคะว่า จะเป็นอย่างที่ทนายเดชาเนี่ยยืนยันในการให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่หรือเปล่านะคะส่วนตอนนี้นะคะหลังจากที่มีการสัมภาษณ์เสร็จแล้วเนี่ยทางทนายกับคุณแม่พนิดาเนี่ยก็เดินทางกลับทันทีเลยนะคะ ก็ขอบคุณลูกเพจทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัยด้วยในส่วนของเสียงที่ขาดหายไปนะคะ ค่ะก็เบื้องต้นนะคะก็ทนายเนี่ยกับคุณแม่ก็ให้สัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะส่วนคุณแม่เองเนี่ยก็บอกว่าตนเองก็ยังทำใจไม่ได้นะคะยังนั่งมองรูปนั่งคุยกับรูปพี่แตงโมทุกวันเลยนะคะว่าทำไมพี่แตงโมต้องทิ้งคุณแม่ไปนะคะแล้วคุณแม่ก็นั่งร้องไห้อันนี้คือเป็นในส่วนของความรู้สึกของคุณแม่นะคะโดยที่คุณแม่เนี่ยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ในส่วนของคดีนะคะจะเป็นเพียงแค่ทนายเดชาที่พูดนะคะที่ให้สัมภาษณ์นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็มารอดูกันหลังจากนี้นะคะว่าผลของคดีจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะจะเป็นไปในทิศทางที่ทนายเดชาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไว้หรือไม่นะคะเดี๋ยวเรามารอติดตามกันต่อไปค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะน้องไอต้องขออนุญาตลง Live ก่อนนะคะต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ